เลยดีกว่าโรคไวรัสตับอักเสบหรือว่าตับอักเสบนี่คืออะไรคะคุณหมอและมีสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
คำว่าตับอักเสบนี่คือการที่ตัวเนื้อเซลล์ตับเนี่ยมีการบ่งบอกของการอักเสบเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยจะมีอาการค่อนข้างหลายอย่างอาการของคนไข้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เป็นระยะฉับพลันกับระยะเรื้อรังนะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
อาการระยะฉับพลันเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่มีไข้ต่ำๆนะคะอ่อนเพลียเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนหรือบางคนเนี่ยจะมีอาการปวดท้องทางด้านขวานะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คนไข้พวกนี้เนี่ยบางคนจะมีตับโตนะคะถ้าอาการเป็นมากขึ้นเนี่ยจะมีตัวเหลืองตาเหลืองนะคะแล้วก็ปัสสาวะออกมาสีเข้มอ่อนเพลีย
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าอาการเป็นถึงขั้นรุนแรงเนี่ยอาจจะเกิดอาการของภาวะตับวายได้นะคะ
อืม
ส่วนอาการของเรื่องอาการเรื้อรังเนี่ยพวกนี้จะไม่ค่อยมีอาการนะคะส่วนใหญ่จะเจอจากการตรวจผิดปกติจากการตรวจร่างกายประจำปีซะมากกว่าค่ะ
อืมค่ะ ฟังดูแล้วอาการมันค่อนข้างน่ากลัวค่ะคุณหมอเอาทั้งไม่ฉับพลันทั้งเรื้อรังอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะน่าจะเป็นปัญหากับชีวิตเราปัจจุบันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราอยากจะทราบในส่วนของสาเหตุของโรคตับอักเสบมันเกิดจากสาเหตุอะไรอะคะคุณหมอ
ตับอักเสบนี่ถ้าแบ่งกันคร่าวๆนะคะสาเหตุจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อและการที่ไม่ติดเชื้อนะคะการติดเชื้อนี่ก็เริ่มตั้งแต่ติดเชื้อไวรัส
ค่ะ อืม
ตั้งหลายตัวที่ทำให้เกิดตับอักเสบได้และที่พบกันบ่อยก็คือตัวไวรัสตับอักเสบนะคะ
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเชื้อแบคทีเรียเชื้อราโปรโตซัวพยาธิบางตัวก็ทำให้เกิดตับอักเสบได้เช่นกันนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องของการไม่ติดเชื้อเนี่ยที่พบกันบ่อยๆในเมืองไทยก็คงเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์ นะคะซึ่งบริโภคกันค่อนข้างมากนะคะนอกจากนั้นนอกจากแอลกอฮอล์เนี่ยจะเรื่องยาก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งโดยเฉพาะยาสมุนไพรที่ค่อนข้างกันแพร่หลายในเมืองไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ายาสมุนไพรหลายตัวเนี่ยทำให้เกิดตับอักเสบกันค่อนข้างง่ายนะคะ
อืม ยาหม้อป่ะคะคุณหมอ <laughs> ค่ะ
คล้ายๆกันนั้นนะคะแล้วก็สมุนไพรบางอย่างที่เห็นเข้ามาผสมเป็นยาลูกกลอนก็ต้องระวังกันนะคะ
ค่ะ อ๋อนี่
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเป็นโรคที่ค่อนข้างฮิตในช่วงนี้ก็คือโรคไขมันเกาะตับซึ่งโรคนี้เนี่ยมักจะมากับความอ้วนแล้วก็ทำให้เกิดตับอักเสบได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนั้นก็เป็นโรคที่พบได้ไม่บ่อยเท่าไหร่อย่างเช่นโรคที่เกิดจากความผิดปกติทางด้านกรรมพันธุ์หรือโรคที่เกิดจากสารพิษบางอย่างเช่นเห็ดพิษบางอย่างหรือสารเคมีพวกคาร์บอนเตตราคลอไรด์ก็ทำให้เกิดการอักเสบได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ อืม อืมคือตับอักเสบมันเกิดจากหลายสาเหตุเลยหลายสาเหตุที่คุณหมอได้พูดมาสักครู่นอกจากเกิดหลายสาเหตุแล้วมันยังมีหลายชนิดไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ อ๋อถ้ากล่าวถึงเรื่องของไวรัสตับอักเสบเนี่ยมันมีหลายชนิดนะคะมันมีตั้งแต่
ค่ะ
A B C D E G T T เซนไวรัสเต็มไปหมดนะคะแต่ที่พบบ่อยในเมืองไทย้ก็จะมีแต่
โอ
A B C อะค่ะ
A B C เลยเหรอคะโอ้
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ว่าที่พอลลี่ได้ยินบ่อยๆคือตับอักเสบ A กับตับอักเสบ B C นี่ไม่ค่อยได้ยินแต่มีถึง E เลยเหรอคะคุณหมอ
มีถึง E เลยค่ะแต่ว่ายังมีกันบ่อยๆแค่3ตัวเราก็แยกกันแล้วอะค่ะ
อ๋อ แล้วทีนี้ในแต่ละชนิดมันมีความแตกต่างกันไหมคะคนเป็นไวรัสตับอักเสบ A B C เนี่ยแต่ละชนิดมันมีอะไรที่แตกต่างกันหรือเปล่าคะ
โอ้เริ่มตั้งแต่เอาตับอักเสบ A ก่อนแล้วกันนะคะแล้วว่าที่มาว่ามันมาจากไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตับอักเสบ A เนี่ยมันจะเกิดจากการปนเปื้อนอาหารได้เป็นส่วนใหญ่ทุกคนที่ติดเชื้อเนี่ยเชื้อจะปล่อยมากับอุจจาระ
อื ม เอนี่มากับอาหารมากับอุจจาระอืม
คุณ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพูดง่ายๆคือเราก็กินอุจจาระของเขาเข้าไป
อุ้ยแล้วเราจะไปกินได้ไงคะคุณหมออย่างนั้น
<laughs> ส่วนใหญ่จะเกิดการปนเปื้อนของอาหารนะคะก็คือปนเปื้อนอาหารหรือน้ำดื่มที่ไม่สะอาดนอกจากนั้นเนี่ยคนสู่คนก็เป็นไปได้อย่างขอโทษนะพวก MSM อะค่ะ
อืม อืม ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
men to men นะคะอย่างนี้ก็เกิดจากการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ
ค่ะ
A กันได้แต่อาการไวรัสตับอักเสบ
ค่ะ
A เนี่ยจะมีแต่อาการฉับพลันไม่มีเรื้อรัง
ฉับพลันยังไงคะคุณหมอ
ฉับพลันที่กล่าวไปค่ะคือมีไข้ต่ำๆตัวเหลืองตาเหลืองอ่อนเพลียส่วนใหญ่เนี่ยก็คือตับอักเสบ
อื ม
A เนี่ยถ้าติดกันตอนเด็กๆเด็กเล็กๆสักน้อยกว่า2ปีจะมีอาการจะรุนแรงในเมื่อติดตอนโตค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะคนไข้สูงอายุเนี่ยบางครั้งบางคราวเราจะพบว่าเกิดตับวายได้วัคซีนตับอักเสบ
อืม
A เนี่ยฉีด2เข็มอยู่ภูมิคุ้มกันเนี่ยอยู่ได้เกือบตลอดชีวิตคือเขาบอกกันเขาว่ากันว่าอยู่กันได้อย่างน้อย 25 ปีในผู้ใหญ่20
ค่ะ อืม
ปีในเด็กอะค่ะ
ฉีดไปเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันไวรัสตับอักเสบบี
ใช่ A ค่ะ A
เอ้ยเอเนาะฉีดตับอักเสบเอก็ต้องมีภูมิคุ้มกันตับอักเสบเออืม
โอ้โห ตับอักเสบ A จริงๆแล้วตับอักเสบ A เราพบกันเยอะนะคะ
ค่ะ
อย่างในงานวิจัยที่หมอเคยไปดูมาเนี่ยเขาเคยไปเอาคนไข้ตามหัวเมืองต่างๆเนี่ยมาเจาะเลือดกันแล้วก็ดูว่ามีใครบ้างเคยติดตับอักเสบ
ค่ะ
A พบกันว่าคนไข้เนี่ยติดกันตับอักเสบ
อืม
A กันประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ค่ะ
พบกันค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยจะติดกันตั้งแต่เด็กก็เลยไม่มีอาการ
อืม
แต่ถ้ามาติดตอนโตก็คงจะแย่ค่ะ
คุณหมอคะตับอักเสบเอเวลาติดเข้าสู่กระแสเลือดแล้วมันจะอยู่กับเราตลอดไปไหมคะหรือว่าติดแล้วมันก็สร้างภูมิขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าติดถ้าสมมติติดมาถ้ามันส่วนใหญ่จะเกิดอาการนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดอาการแล้วคนไข้ก็จะมีภูมิตลอดชีวิต
อืม
แต่ถ้ายังไม่เคยมีก็น่าจะป้องกันเอาไว้ซะดีกว่า
โดยการฉีดวัคซีน
ซีนใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารนะคะก็คือเราต้องรับประทานอาหารที่สุกสะอาดน้ำกับน้ำแข็งค่อนข้างสำคัญนะคะถ้าไม่มั่นใจแหล่งที่มาเนี่ยแนะนำให้ดื่มน้ำขวดหรือน้ำแข็งที่ผ่านการรับรองจากอย.ดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้ในส่วนของตับอักเสบเอไปแล้ว
ค่ะ
บีล่ะคะคุณหมอ
ส่วน B เนี่ยที่มาจะแตกต่างกันนะคะคือ B เนี่ยจะติดกันทาง3ทางเป็นหลักก็คือทางเลือด
อืม
เพศสัมพันธ์แล้วก็ถ้าคุณแม่เป็นลูกก็จะเป็นแต่
อืม มาเยอะเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าคุณแม่จะสู่คุณลูกเนี่ยหลังๆจะพบกันค่อนข้างน้อยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีการสกรีนตับอักเสบ
อืม อืม
A เมื่อประมาณ20กว่าปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางคราวคนไข้ที่อายุมากกว่า20เนี่ยที่ไม่เคยตรวจมาก่อนเนี่ยอาจจะไม่ทราบตัวเองเป็นโดยที่ติดกับคุณแม่ค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าตับอักเสบ B เนี่ยอาการจะแตกต่างจากตับอักเสบ A ก็คือตับอักเสบ B มีทั้งอาการฉับพลันและก็เรื้อรัง
ฉับพลันด้วยเรื้อรังด้วยของบีค่ะ
ใช่ค่ะสองเด้งเลยค่ะ โดยเฉพาะอาการฉับพลันก็ตับอักเสบฉับพลันไวรัสทุกตัวอาการเหมือนกันหมดก็คือมีไข้สูงตัวเหลืองตาเหลืองอ่อนเพลียถ้ารุนแรงมากก็ถึงขั้นตับวายได้
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าอาการเรื้อรังพวกนี้ไม่ค่อยมีอาการนะเพราะตับอักเสบ B มันค่อนข้างน่ากลัวที่ว่าตับอักเสบ B เนี่ย
อืม
มันจะสามารถทำให้เกิดตับแข็งได้แล้วนอกจากนั้นเนี่ยบางคนเคยได้ยินข่าวว่าเคยมีดีเจเสียชีวิตอายุน้อยๆด้วยเรื่องของมะเร็งตับก็เกิดจากตับอักเสบ
อืม ค่ะ
B อะค่ะ
อื
ในคนไข้กลุ่มที่เป็นมะเร็งตับตับอักเสบ
ม
B เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีประวัติทางกรรมพันธุ์มาก่อนคือคนไข้เนี่ยเป็นตับอักเสบ
ค่ะ
B และเป็นมะเร็งตับ
อืม
ถ้าติดชนิดที่เป็นคล้ายๆกันก็มักจะเป็นเหมือนกันในบรรดาพี่น้องอะค่ะหรือพ่อแม่ลูกพวกนี้อะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ว่าถ้าเป็นตับอักเสบบีก็มีผลที่จะทำให้เป็นตับแข็งแล้วก็มะเร็งตับมากกว่าคนอื่นๆอ๋อ
ใช่ค่ะถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่คนที่มีตับอักเสบบีอย่าประมาทนะคะเดี๋ยวนี้เขาไม่เชื่อกันว่าพาหะอีกต่อไปเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าเชื้อมันจะแบ่งตัวเยอะหรือแบ่งตัวน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้คนไข้ตับอักเสบบีมาพบแพทย์ดีกว่า
อืม
นะคะ
อืม
แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งของตับอักเสบบีก็คือมันมีวัคซีน
ยังมีข้อดี
เป็นข้อดีค่ะคือมันมีวัคซีนมันค่ะวัคซีนเนี่ยฉีดกัน3เข็มนะคะจะอยู่ภูมิคุ้มกันเนี่ยอยู่กันประมาณ10ปีขึ้นไป
<laughs> ค่ะ อืม มันมีวัคซีนทำให้เกิดภูมิคือป้องกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมีวัคซีนรักษาไหมคะคุณหมอ
อ๋อวัคซีนรักษาไม่มีอะค่ะเพราะว่าในคนไข้เนี่ยถ้าเป็นอาการฉับพลันเนี่ยรักษาตามอาการเหมือนกันหมด
อืม
แต่ถ้าเป็นอาการเรื้อรังเนี่ยแพทย์จะพิจารณาเป็นรายๆไปว่าคนไหนเนี่ยควรได้รับยาต้านไวรัส
อืมค่ะ ค่ะ
นะคะก็ต้องพิจารณากันเป็นคนๆไปถึงประโยชน์และโทษไม่ใช่ทุกคนจะต้องจำเป็นได้รับยากันทุกคน
อืม ค่ะ
นะคะ
ทีนี้วัคซีนฉีด3เข็มอยู่ได้นานไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ 10 ปีขึ้นไปอะค่ะ
10 ปีขึ้นไปเราจะอยู่ทันไหมเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันโลกแตกแล้ว
อ๋อคงไม่อะค่ะแนะนำโดยเฉพาะคือคนที่กำลังจะแต่งงานนะคะน่าจะเช็คเอาไว้นิดนึงถ้าแฟนคนคนหนึ่งเป็นก็ยังดีกว่าเป็นทั้งคู่ค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม อืมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคู่ที่กำลังจะแต่งงาน
ใช่ค่ะก็คือควร
ควรจะฉีดควรจะเจาะ
จะเช็คก่อนนะคะว่าเขามีภูมิไหมมีอีกคู่หนึ่งเป็นไหมถ้าคนหนึ่งเป็นคนหนึ่งไม่เป็นก็ควรจะฉีดวัคซีนเพราะมันป้องกันได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้มีข้อสงสัยข้อหนึ่งคือมีคนไข้หลายท่านเนี่ยเคยบอกว่าตรวจแล้วเนี่ยเป็นไวรัสตับอักเสบบีแล้วมันมีวิธีการรักษาให้หายขาดไหมคะคือเจอแล้วว่าเรามีเชื้อในกระแสเลือดอย่างเงี้ย
โอ้โอกาสหายขาดหมอเขาเรียกตรงๆเลยว่าค่อนข้างยากอะค่ะ
ค่ะ
ถามว่าคนไข้อันนี้ดีกว่าคนไข้มีสิทธิ์หายเองไหมมีอะค่ะแต่ว่า
อื ม
ประมาณการได้ว่า200คนจะมีสักคนหนึ่ง
ค่ะ
ถือว่าน้อยมากค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้หลายๆรายเนี่ยเราประเมินกันแล้วว่าดูแนวโน้มว่าท่าทางจะเป็นเรื้อรังเราก็เริ่มให้ยาต้านไวรัสแล้วค่ะถามว่าหายเองมีไหมมีแต่ค่อนข้างยาก
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ได้รับยาเนี่ยเปอร์เซ็นต์การหายขาดก็ยังน้อยอยู่ดีอะค่ะก็เพิ่มขึ้นมาจาก 0.5 เป็นแค่
อืม
2% ต่อปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเอาอาจต้องอยู่กับมันค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอแนะนำว่าต้องให้ความดูแลตัวเองนิดนึงค่ะสำหรับคนไข้ไวรัสตับอักเสบบีอะค่ะ
อืม อืม คือเราติดเชื้อแล้วเราก็ต้องมารักษาทานยาตามที่คุณหมอบอก
ใช่ค่ะหรือไม่ก็มาเฝ้าดูอาการว่าเมื่อไหร่ต้องทานยา
อืม
ต้องระวังไว้ค่ะว่าคนไข้ตับอักเสบบีเองเนี่ยบางคนจะมีโอกาสเป็นมะเร็งตับโดยเฉพาะคนไข้ที่กลุ่มที่ไวรัสแบ่งตัวค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอแนะนำว่ามาพบหมอตามนัดดีกว่าค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะคนยิ่งอายุเยอะขึ้นไปในผู้ชายที่อายุมากกว่า40หรือผู้หญิงอายุมากกว่า50ปีเนี่ยเราแนะนำอัลตราซาวด์ตับปีละ
อืม ค่ะ
1-2 ครั้งเพื่อป้องกันการเกิดมะเร็งตับเพราะเราเจอมะเร็งตับในเนิ่นๆมารักษาได้ค่ะถ้ามันเจอสัก10 เซนก็ไม่รู้จะรักษายังไงเหมือนกันนะคะ
อื ม ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าฟังดู